สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตัวหลักๆก็เป็น Hino GY นะครับตัวนี้เป็น12ล้อแท้จากศูนย์ของ Hino เลยนะครับ เป็น12ล้อที่มาจากบริษัท Hino นะครับไม่ได้มาติดตั้งหรือยัดล้อกันเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับกระบะยาวประมาณ7เมตร20นะครับเป็นรถห้างนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่2ล้านบาทนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับเอกสารพร้อมโอน เครื่องดีคัสซีสวยนะครับเครื่องยนต์380แรงม้านะครับเป็นรถห้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หลากหลายนะครับก็ เดี๋ยวก็จะส่องให้ท่านผู้ที่กดติดตามได้รับชมกันนะครับเผื่อ ท่านนั้นกำลังมองหารถชนิดต่างๆไปใช้งานกันอยู่นะครับ ก็อาจจะพบเจอกันในคลิปนี้เลยนะครับ เพราะก็ ลง มาหลายรายการอยู่นะครับเผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถชนิดต่างๆไปใช้งานอยู่ ก็อาจจะตรงกับสายงานของท่านบ้างนะครับ ก็ลองรับชมกันจนจบกันแล้วกันนะครับเพราะมีหลายรายการนะครับ ส่วนราคาก็แต่ละชิ้นงานก็ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hino GY นะครับตัวยาวนะครับยางใหม่12เส้นเลยนะครับ แม่ลูกแยกได้นะครับ ตัวแม่อย่างเดียวราคาก็อยู่ที่1,600,000นะครับตัวนี้ เป็นตัวยาวนะครับ7เมตร20รถห้าง12ล้อมาจากศูนย์ของ Hino เลยนะครับกระบะก็ต่อกันใหม่นะครับ มีระบบลากพ่วงนะครับจะซื้อเป็นแม่ลูกไปก็ราคารวมแม่ลูกก็2ล้านบาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีหลายคันหลายรายการอยู่นะครับก็ ฝากชมกันให้จบกันแล้วกันนะครับอาจจะตรงสายงานของท่านบ้างนะครับ Isuzu 36 ก็มีนะครับสำหรับในคลิปนี้ Isuzu Deca ก็มีนะครับ รถบรรทุก6ล้อก็มีนะครับอยู่ในคลิปเดียวกันนี้นะครับ ตัวนี้แม่เดี่ยวก็ราคาเปิดกันอยู่ที่1,600,000นะครับ12ล้อมาจากนอกเลยนะครับไม่ได้มาใส่กันเองนะครับ เป็น12ล้อที่มาจากศูนย์ของ Hino เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว GY นะครับ กระบะยาวกันอยู่ที่7เมตรหรือ7เมตร20นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเครื่องยนต์ก็380แรงม้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ถ้าเผื่อท่านหนึ่งท่านใดเพิ่งจะเข้ามารับชมเพิ่งจะเข้ามาเจอ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ จะได้ไม่ต้องตระเวนขับรถไปนะครับ ก็ จะมีนำเสนอกันอยู่เกือบๆจะทุกอาทิตย์นะครับ แต่มีอาทิตย์นี้นะครับ ผ่านพ้นไปแล้ว1อาทิตย์ยังไม่ทันได้ลงนะครับ นี่เพิ่งจะลงนะครับ เนื่องจากรถก็เก็บงานอยู่ยังไม่ทันเรียบร้อยดีนะครับก็เลยล่าช้าในการลงนะครับ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ที่กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะพยายามส่องมุมกว้างๆให้คุณลูกค้าได้เห็นนะครับ เผื่อยังไงก็จะได้ทักทายกันเข้ามานะครับเผื่อจะต้องการ ชมคันหนึ่งคันใดเป็นกรณีพิเศษนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 เป็นเบอร์ที่มีไลน์นะครับ คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เข้าไป ช่อง ID ไลน์แล้วก็เข้าไปช่องเบอร์โทรนะครับ ก็ สามารถทักทาย add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปั้นขาไฟท้ายกันอยู่นะครับ ตัวลูกนะครับ ก็ไม่ได้ให้ลูกค้าไปในสภาพที่เป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็กำลังปรุงแต่งกันอยู่นะครับ แต่ส่วนเรื่องสีเรื่องกระบะโอเคสวยนะครับ เป็นกระบะสมิธนะครับ สามเพลาแท้นะครับ แม่ลูกราคา ตัวแม่มาตะกี้นะครับ เป็นตัว GY นะครับ ก็แม่ลูกราคา2ล้านนะครับนี่นะครับ หัวคัสซีก็มีนะครับอเนกประสงค์นะครับ ลูกค้าจะไปทำเทรลเลอร์หรือทำรถชนิดต่างๆ จะไปผลิตเป็นรถอะไรก็ได้นะครับ เป็นรถหัวคัสซีก็มีขายอยู่หลายคันนะครับ มีทั้ง10ล้อและ12ล้อนะครับ นี่เลยครับอีซูซุก็เป็น FXZ นะครับ เป็นกระบะสมิธแม่ลูกนะครับกำลังรอสาดสีกระบะกันอยู่นะครับ ไม่มีสนิมนะครับ สวยๆกริบๆเลยนะครับทั้งแม่ลูกนะครับ รถใช้งานไม่เยอะนะครับ ตัวนี้แม่ลูกจดทะเบียนปี 56 นะครับ ลูกค้าถ้าเครดิตดีนะครับ เกือบจะฟรีดาวเลยนะครับอีซูซุ36พวกนี้นะครับ ปี 56 นะครับ แม่ลูกเป็นกระบะ สมิธนะครับ เป็นกระบะสมิธแม่ลูกตัวลูกก็3เพลานะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,950,000 นะครับ แม่ลูกนะครับ ไฟแนนซ์ฟรีดาวแน่นอนนะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ตัวนี้เป็นฮีโน่ 3M นะครับ ตัวนี้เป็นฮีโน่ 3M เป็นหัวคัสซีนะครับ จะให้กระบะขึ้นให้ด้วยก็มีนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ กระบะขึ้นด้วยก็ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับฮีโน่ 3M หัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่วงของ Isuzu 360 ตัวเมื่อกี้นะครับ กำลังรอสาดสีกันอยู่นะครับ รถไม่มีสนิมไม่มีผุเลยนะครับ แต่ก็จะสาดสีให้สวยสดใสแบบเดียวกับตัว Isuzu Deca ที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้นะครับ Isuzu Deca แม่ลูกก็ราคา 270 นะครับ ราคา 1,650,000 นะครับ ลูกก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียวกัน แล้วก็พูดง่ายๆก็คือมีตัวลูกพ่วงนี้แหละครับสลับกันได้นะครับ แม่ 2-3 ตัวนะครับ ก็มารับลูกพ่วงตัวนี้ไปได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ ตัว Isuzu Deca นะครับ ก็เสียบหางตัวนี้ไปได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ Isuzu Deca ก็จอดอยู่ด้านหน้านะครับ 270 Euro 2 นะครับ เกียร์เดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวมาตะกี้นะครับ ก็รายการก็จะไฟๆกันอยู่นิดนึงนะครับ ก็นี่นะครับ จะเอาเป็นแม่ตัว GY ก็ได้นะครับ แม่เป็นตัว Isuzu Deca 270 ก็ได้นะครับ แต่ลูกตัวเดียวกันนะครับ แต่ตัว Isuzu 36 ก็คือมีชุดของเขาเลยนะครับ แม่ลูกชุดเดียวกันนะครับ ปีเดียวกันปี 56 นะครับ ตัวนี้ก็ปีไม่เก่านะครับ แต่ผู้ถ่ายจำปีไม่ได้นะครับ ปีก็ค่อนข้างใหม่นะครับ หรือสนใจจะแบบ จะรับเป็นแบบเทรลเลอร์บรรทุกรถเกี่ยวรถแมคโครนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณล้านนิดๆนะครับ กำลังตกแต่งความหล่อกันอยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์10 ล้อนะครับ ต่อใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ หรือสนใจเป็นแบบ 6 ล้อ FRR 210 นะครับ ตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ก็เกือบจะฟรีดาวน์กันเลยนะครับ ตัวนี้ต้องขอโทษนะครับ สำหรับรถพ่วงสีแดงๆเมื่อกี้นะครับ ที่คุณลูกค้าเห็นนะครับ ก็ได้ขายออกไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกๆท่านไว้นะครับ ต้องขอโทษทุกๆท่านไว้นะครับ ที่ ไม่ทันได้ตัดภาพออกนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นฮีโน่ F18 นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 550,000 นะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นเปอร์เฟียนะครับ แม่ลูก ล้านกว่าบาทนะครับ ล้านสามกว่าตัวนี้ก็เป็นเปอร์เฟีย แม่ลูกอู่สุนชัยนะครับ ตัวนี้ก็ประกาศขายกันอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับ แม่ลูกเลยนะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้านะครับ ตัวมาตะกี้นะครับ ก็กลับมาที่ตัว GY อย่างเดิมนะครับ เป็นรถห้างนะครับ ตัวนี้ 12 ล้อแท้ ตามด้วยรถบรรทุก 6 ล้อดัมต่อใหม่นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ JO8C นะครับ 210 แรงม้า ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 775,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นรถห้างนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ ก็สนใจชิ้นงานไหนก็ทักทายแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะ มีการ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถ คันมันตะกี้นะครับ เปอร์เฟียสีแดงที่บอกว่าขายไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่นะครับ ก็จะขอสวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สนใจชิ้นงานไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตัวสุดท้ายนี่เป็น6ล้อดัมต่อใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็สนใจก็อย่าลืมโทรทักทายแอดไลน์กันเข้ามานะครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ